อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องนี้ครับปูเสฉวนนั่นเอง เฮ้ยวันนี้เราได้สีใหม่ครับเพื่อนเป็นสีส้มนะครับรอบก่อนครับเราจะได้เป็นสีเขียว ไขเอาออกก่อนก็ได้ครับ ก็ทำการใส่ ด้ามเข้าไปเอา ปึ๊บ เอา ทำนี้ปะ นี่แล้วก็ลงนี้ครับ อ๋อแล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ดูของเล่นชิ้นอื่นด้วย อันนี้เป็นไดโนเสาร์ ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันครับ brachiosaurus นี่ก็สุนัขตำรวจ ตัวนี้ม้า แล้วก็ม้าลายนะครับวิ่งพร้อมกันเลย อันนี้ก็คือไดโนเสาร์ brachiosaurus คอยาวอันนี้ก็ตัวใหญ่ๆหน่อยตัวเดียวกับตัวนู้นเลยครับ ตัวนี้เป็นเด็กผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์3ล้อ แบบชนถอยนั่นเอง แล้วก็ไดโนเสาร์ครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์ครับหมุนตัวได้ด้วย นี่ก็คือเจ้าแมงป่อง แล้วก็นี่ก็คือ buffalo โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย